สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CABIN STAY นะครับ และวันนี้จะมารีวิวเต็นท์ Max Mountain Flexblow สองพันยี่สิบสี่ สำหรับรอบนี้นะครับ เขามีมาทั้งหมด สาม สีนะ มีสี Caramel สี Vanilla แล้วก็สี Charcoal นะ ส่วน เต็นท์ที่เราใช้อยู่จะเป็นสี Caramel นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของที่เขาให้มา แล้วก็สเปคเต็นท์วิธีกางวิธีเก็บกันได้เลยครับ
พอเราซื้อมาแล้ว เราจะได้กระเป๋ามาทั้งหมดสองใบ ใบหนึ่งจะใส่ตัวเต็นท์เอาไว้ เล็กใบหนึ่งจะเป็นถุงที่ใส่เสามาทั้งหมดของเต็นท์ เป็นเสาอลูมิเนียมน้ำหนักเบา จะประกอบไปด้วย เสาด้านข้างเต็นท์มีให้สี่ท่อน ถ้าประกอบกันแล้วจะเป็นหนึ่งคู่ คานด้านบนเต็นท์หัวค้อนแบบนี้สองชิ้น และปลอกหนึ่งชิ้น เหล็กเส้นสีดำสี่เส้น เสาออนนิ่งแปดท่อน ประกอบกันแล้วจะเป็นสองคู่ ส่วนในกระเป๋าใบนี้ที่เห็น เมื่อเราแกะออกมาแล้ว ด้านในจะมีสมอให้ ยี่สิบ ตัว ค้อน หนึ่งชิ้น และเชือก หก เส้น ทุกอย่างเนี่ยจะรวมไว้ในกระเป๋าใบนี้เลยครับ นอกจากนี้แล้วยังมีกาวชีทตรงรุ่นแถมมาให้ด้วย ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการกางเต็นท์นะครับ กางกาวชีทก่อนเลย ด้านไหนก็ได้ เพราะขนาดจะเท่ากันทุกด้าน นำตัวเต็นท์มาแผ่ออก และหมุนเลือกทิศทางด้านหน้าและด้านหลังของเต็นท์ จุดสังเกตคือด้านหน้าจะมีหน้าต่างหนึ่งบาน แล้วก็ประตู ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นหน้าต่างบานใหญ่เลยหนึ่งบาน หลังจากได้ทิศทางที่จะกางแล้ว ก็มาตอกสมอที่มุมของเต็นท์ทั้งสี่จุด ให้นำปลอกตัวนี้มาสวมเข้ากับคานเสาที่เป็นหัวค้อน อันไหนก็ได้ครับหนึ่งอัน ตอนใส่ให้กดปุ่มนี้ แล้วค่อยใส่เข้าไปให้สุด จนปุ่มเด้งออกมานำเหล็กเส้นสีดำมาเสียบเข้าที่ด้านบนของเต็นท์รอไว้ ให้เราเอาด้านที่มีจุกยางแบบนี้ออกด้านนอกนะ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่ง นำคานเสาหัวค้อนมาวางไว้ตามแนวนี้ และให้ปุ่มสปริงตัวนี้อยู่ด้านบนนะ นำเหล็กเส้นสีดำมาเสียบเข้ากับหัวค้อนแบบนี้ ตอนเสียบให้ดันไปให้สุดแบบนี้นะครับ เราจะทำทั้งสองด้านเนี่ยเหมือนกัน จากนั้นเราจะมาดันเสาคานด้านบนของเต็นท์ให้ยกขึ้น และนำมาประกบกัน และดันลงไปได้เลย พอดันลงมาสุดแล้วให้เรากดปุ่มสปริงและเลื่อนปลอกเหล็กที่เราสวมไว้ตอนแรกเนี่ยออกมา พอเลื่อนออกมาแล้วเนี่ยให้ทับกับจุดต่อของคาน ที่เราประกบกันไว้เมื่อกี้ จนปุ่มสปริงด้านหลังเนี่ยเด้งออกมาแบบนี้เลย ตอนนี้หลังคาเต็นท์เราก็ตึงแล้วครับ แต่เดี๋ยวเราต้องมาจัดผ้ากันต่ออีกหน่อย ตรงจุดหัวค้อนให้เราดึงผ้าที่ย่นๆอยู่ให้ตึง และให้อยู่ตรงกลางของหัวค้อนทั้งสองจุด จัดให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปจะเป็นการใส่เสาที่ด้านข้างของเต็นท์ครับ นำเสาด้านข้างสองชิ้นมาเสียบเข้าด้วยกัน ผมจะเสียบเข้าไปที่รูที่สอง นับจากล่างสุดทั้งสองต้นเลย ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับได้ตามความต้องการนะครับ ถ้าอยากได้ตึงมากก็ปรับเลื่อนจุดเอา เดินมาเปิดซิปที่หน้าประตูเอาไว้หน่อย เพื่อตอนยกเต็นท์เนี่ยจะได้ง่ายขึ้น ที่หัวของเสาข้างเต็นท์จะมีหมุดอยู่ ให้เอาหมุดเสียบเข้าไปที่หัวค้อนแบบนี้เลย จากนั้นก็ดันขึ้น และเอาค้ำรอไว้แบบนี้ก่อน มาทำอีกฝั่งเหมือนกัน ขั้นตอนในการขึ้นเสาด้านข้างนั้น อาจต้องมีการใช้แรงที่เยอะหน่อยนะครับ หลังจากที่ดันขึ้นแล้ว ที่โคนเสาของเราจะค้ำอยู่ด้านข้างเต็นท์แบบนี้ ไม่ต้องเสียบกับอะไรครับ ต่อไปเราก็มาตอกสมอที่เหลืออยู่ให้ครบทุกจุดเลย ตอนนี้จะเหลือแต่เสาออนนิ่งสีต้นที่ให้มาแล้ว ถ้าเราจะกางออนนิ่งก็ให้เอามาติดตั้งตามปกติได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเราไม่กางเนี่ยก็มาม้วนเก็บได้ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ถึงขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับ แต่สำหรับคนที่ซื้อ rain cover มาใส่ ให้เรานำใส่ที่เหล็กเส้นสีดำตรงจุกยางแบบนี้ทั้งสี่จุดที่ด้านบนหลังคา ก่อนที่จะยกเสาด้านข้างเต็นท์ขึ้นครับ ตอนเราใส่จะใช้แรงเยอะหน่อยนะครับ ให้เราดันเส้นเหล็กสีดำตัวนี้ให้งอและใส่ได้เลย หลังจากใส่สี่มุมแล้ว ให้ปลายของ rain cover ทั้งสองฝั่งเนี่ยอยู่ด้านบนแบบนี้ไปก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ขึ้นเสาตามปกติไปได้เลย และหลังจากที่เราขึ้นเสาข้างเต็นท์เสร็จแล้ว ค่อยมาดึงผ้า rain cover ที่ด้านข้าง ดึงลงแบบนี้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วตอกสมอลงพื้นไว้ แค่นี้ก็ได้ rain cover แล้วครับ เต็นท์ Max Mountain Flexblow สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ สาม เมตร คูณ สาม เมตร และมีความสูงอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เมตร มีน้ำหนักรวมประมาณ สามสิบ กิโลกรัม โครงสร้างของเต็นท์เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบาทนทาน ผ้าของเต็นท์ก็จะเป็นผ้า cotton canvas หนา สามร้อยยี่สิบ กรัม เคลือบกันเชื้อราและกันน้ำ สามารถกันน้ำได้ถึง สามพัน มิลลิเมตร มีออนนิ่งให้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง มีจุดยึดสมอให้แบบใหม่ด้วยครับประตูเป็นแบบมุ้งและปิดทึบได้ มุ้งเนี่ยจะมีความละเอียด แมลงตัวเล็กไม่สามารถเข้าได้ ด้านข้างประตูจะมีหน้าต่างให้หนึ่งบาน แล้วก็จะมีหน้าต่างด้านข้างให้อีกสองบานใหญ่ๆ และด้านหลังอีกหนึ่งบานที่ใหญ่กว่า ทางด้านหลังเนี่ยจะสามารถเปิดโล่ง สามารถเดินเข้าออกทางนี้ได้เลย มีตะข่ายเก็บของอยู่ที่ด้านบน หรือไว้ตากผ้าก็ได้ มีช่องเก็บของให้อีกสองจุดอยู่ที่ด้านข้าง มีห่วงไว้ให้ห้อยไฟอยู่ในเต็นท์มีช่องเสียบสายไฟยาวถึง สามสิบห้า เซน สามารถเอาท่อแอร์ใส่ได้เลย ส่วนพื้นของเต็นท์ก็จะเป็นพื้น พี วี ซี หนา สิบแปด ออนซ์ กันน้ำได้ถึง สามพัน มิลลิเมตร ต่อไปเป็นวิธีเก็บเต็นท์ ให้เราแกะออนนิ่งออกมาให้หมด เปิดประตูหน้าต่างออกเอาไว้หน่อย ตอนเก็บจะได้ง่ายขึ้น ถ้าใครใส่ rain cover ให้ถอนสมอ rain cover ออกก่อนทั้งสองฝั่ง เอาเสาด้านข้างลงทั้งสองฝั่ง ตอนถอดเสาออกมาให้เราเอาเสาเนี่ยทิ่มผ้าเข้าไปในด้านข้างแบบนี้เลยนะ ผ้าจะได้ไม่โดนพื้น ถอด rain cover ออก ให้งัดผ้าเนี่ยจากตรงกลางขึ้นมาแบบนี้ ส่วนตรงจุดนี้เนี่ยจะถอดยากหน่อยนะ ผมจะใช้ช่วงสะโพกดันเหล็กสีดำให้งอแบบนี้ก่อน แล้วก็ดึงผ้าออกมา เราจะทำทั้งสองฝั่งเหมือนกัน แล้วก็ถอด rain cover ออกมาได้เลย ตอนพับ rain cover จะพับปลายแหลมเข้ามาก่อนแบบนี้ จากนั้นก็พับครึ่งไปเลย แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่ง ถ้าเราเอาถุงมาวัดจะเห็นเลยว่าขนาดเนี่ยพอดี พับครึ่งเข้ามาที่สามส่วนสี่ของผ้า ก่อนม้วนให้เอาเชือกและสมอของ rain cover เนี่ยมาใส่ด้วย แล้วก็ม้วนเก็บได้เลย จะเห็นได้เลยว่าวิธีนี้ทำให้เราใส่ rain cover ในถุงเนี่ยได้ง่ายมากๆ ต่อไปก็มาถอดเสาคานบนเต็นท์ออก ให้กดปุ่มสปริงตรงนี้ แล้วเลื่อนปลอกออกทางด้านข้าง จากนั้นเนี่ยก็ยกขึ้นมาและแยกออกจากกันเลย กดปุ่มเอาปลอกออกมาด้วยนะ ดึงเหล็กเส้นสีดำออกจากหัวค้อนทั้งสี่จุด ถึงขั้นตอนนี้เต็นท์เราจะไม่มีเสาอะไรหลงเหลือแล้วครับ มามาพับเต็นท์กันต่อ ที่ด้านข้างให้เราจับตรงจุดนี้นะ แล้วดึงถอยหลังมา ให้ตึง แล้วก็พับกลับเข้าไป เราจะทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งด้านข้างเลย เสร็จแล้วก็มาทำเหมือนกันที่ประตูด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ผมจะจับห่วงล็อกออนนิ่งเนี่ยเป็นตัวช่วยดึงนะ ง่ายดี ส่วนผ้าออนนิ่งทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ก็จะมาคลุมปิดหลังคาสีขาวเอาไว้ จัดยังไงก็ได้ให้มันเรียบร้อยครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก ส่วนผมเนี่ยก็จะปิดไว้ประมาณนี้เลย แล้วก็มาถอนสมอออกทุกจุดได้เลย ที่ด้านข้างเต็นท์ให้ดูตรงนี้ เราจะพับผ้าจากด้านหลังของเต็นท์ให้มาอยู่ระหว่างกึ่งกลางของสมอตรงนี้ หรือประมาณสามส่วนสี่ของเต็นท์ครับ พอพับแล้วก็ลองเอาถุงมาเทียบดู จะเห็นว่าใส่ได้เหลือเฟือเลยนะ จากนั้นก็พับอีกฝั่งเข้ามาเลยครับ ก็จะได้เป็นรูปทรงแบบนี้ แล้วก็พับด้านนี้เข้ามาที่สามส่วนสี่ของผ้าเหมือนเดิมนะ จะช่วยล่นระยะทางในการม้วนได้ และเวลาม้วนก็ม้วนไปเอาหัวเข่าและน้ำหนักตัวกดลงไปด้วย เต็นท์เนี่ยจะได้เล็กๆ เอาสายรัดที่มีมาให้ทั้งสองเส้นรัดที่หัวและท้าย เวลาเอาถุงมาใส่ก็ให้ครอบลงไปแบบนี้เลยนะ แล้วพลิกขึ้นมา ส่วนพวกเสาเนี่ยก่อนเก็บก็ถอดออกให้หมดทุกอัน แล้วก็เก็บใส่ถุงได้เลย แค่นี้เนี่ยก็เก็บเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายมากเลย
สำหรับเต็นท์ตัวนี้นะครับ ก็เป็นทรงที่ทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็รีวิวไปให้ดูหลายรอบแล้วนะสำหรับเต็นท์ทรง flexblow นะ ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมนะ อย่างที่ทุกคนเห็นก็จะต่างกันที่วัสดุผ้าเอ่ยวัสดุเสานะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะ เราลองใช้กันมาแล้วนะ รู้สึกว่า มันดูแบบผ้ามันมีความตึงกว่ารุ่นเก่าหน่อยนะ เออจุดยึดสมออะไรต่างๆ เวลาแบบตอกสมอแล้วว่าโอ้เต็นท์จะตึงแล้วก็จะสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับสำหรับการใช้งานภายในนะ ข้างในก็กว้างขวางด้วยขนาดสามคูณสามเมตรนะครับ เราวางเตียงเบดเวย์แล้วก็เหลือที่ให้เรา ใช้สอยอีกเยอะแยะนะ วางแอร์ วางโต๊ะตัวเล็กไว้สักตัวหนึ่งนะครับ สามารถยืนในเต็นท์ได้แบบสบายปลอดโปร่งมากๆนะ แล้วตัวเนี้ยที่ชอบก็คือเขามี awning ทางด้านหน้าด้านหลังเหมือนเดิมนะ เป็นเอกลักษณ์ของ Max Mountain เขาเลยครับ ราคาของเต็นท์ Max Mountain Flexblow สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้นะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ แต่ถ้าทุกคนซื้อพร้อม rain cover นะ ก็จะอยู่ที่ราคา สองหมื่นเก้าร้อย บาทครับ จ่ายเงินสดอะเห็นเขาบอกว่าจะมีส่วนลดให้ หนึ่งพัน บาทด้วยนะ แล้วก็มีผ่อนชำระด้วยด้วยนะครับทุกคน ใครสนใจก็สามารถติดต่อที่ทางเพจ Max Mountain หรือว่าที่ลิงก์ Shopee ที่เราทิ้งเอาไว้อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าใครบอกว่ามาจากช่อง CABINSTAY เขาอาจจะมีส่วนลดให้ด้วยนะ ก็ลองทักไปถามกับทางร้านดูอีกทีนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปด้วยนะครับ ฝากคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง CABINSTAY เจอกันใหม่คลิปหน้าหาเต็นท์ใหม่มารีวิวให้ดูเหมือนเดิม วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย